ำก็จะเต็มสวยงาม เราก็ใส่ปูนขาวไปเรียบร้อยนะคะ ตามที่ ได้ ให้ท่านผู้ชมได้ตื่นนอนเช้า มาเก็บคลิปยาวคลิปเช้านิดนึงอยากได้บรรยากาศ อันนี้หลังจากสูบน้ำใส่นะคะ เหมือนหมอกทางภาคเหนือ <laughs> แต่ไม่ใช่หนาวขนาดนั้น นู่นบ้านสวนของเราค่ะ บ้านสวนนะคะ แต่ว่าจะพาเดินไปฝั่งนู้นดู แหนแดงเรายังอยู่ไหมเมื่อวานเอาแหนแดงให้ปลานะคะ ก็ยัง โอเคมีหมอกนะคะน้ำหมอกก็มีนะคะ เย็น สวัสดียามเช้าค่ะ เรามาดูหมอกกันนะคะ ที่จริงมันคงไม่ใช่แถวบ้านสวนนะคะ มันไกล ไม่ได้ไกลมากหรอกแต่ว่าจะได้เวลาอาบน้ำแล้ว เดี๋ยวจะไปส่งบุตรชายแล้วค่ะนี่ค่ะสภาพตอนเช้าๆแถวบ้านสวนนะคะ มันไกล ไม่ได้ไกลมากหรอกแต่ว่าจะได้เวลาอาบน้ำแล้ว เดี๋ยวจะไปส่งบุตรชายแล้วค่ะนี่ค่ะสภาพตอนเช้าๆหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนเช่นเคย เดี๋ยวเราจะรดน้ำอะโวคาโดก่อน สงสารเขา เดี๋ยวไปเอาคุกตื่นนอนเช้า มาเก็บคลิปยาวคลิปเช้านิดนึงอยากได้บรรยากาศ อันนี้หลังจากสูบน้ำใส่นะคะ <laughs> มันไม่ได้โดนน้ำค่ะ ใช่อะไรนะคะ ไม่ได้โดนน้ำอ้าวสภาพของบ่อนะคะ ทีนี้นี่ แห้งแล้วปุถังก่อนนะคะ อาจจะเอาขันตักขึ้นมาเลย บายค่ะ เจอกันคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุน ชมคลิปให้เรา สวัสดีค่ะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ดู แหนแดงเรายังอยู่ไหมเมื่อวานเอาแหนแดงให้ปลานะคะ ก็ยังหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนเช่นเคย เดี๋ยวเราจะรดน้ำอะโวคาโดก่อน สงสารเขา เดี๋ยวไปเอาคู แหนแดงเรายังอยู่ไหมเมื่อวานเอาแหนแดงให้ปลานะคะ ก็ยังเสียงกา ปกติประมาณ6 โมงจะเจอนกนะ นกจะบินผ่า น่าจะพักอยู่ตรงนี้แหละ ตื่นนอนเช้า มาเก็บคลิปยาวคลิปเช้านิดนึงอยากได้บรรยากาศ อันนี้หลังจากสูบน้ำใส่นะคะ บายค่ะ เจอกันนะคะ คลิปหน้า ไลฟ์สดวันแรกนะคะคือวันเสาร์นะคะ อาจจะไม่ได้ดูวันเสาร์ โอเค เข้าบ้านกันดีกว่า แต่ไม่เหมือน วันที่เราถ่ายคลิปวันแรกลมเย็นหนาว ไม่ใช่ถ่ายคลิปวันแรกพูดผิด ช่วงนี้เป็นยังไงไม่รู้ อะโวคาโดนะคะ ต้นแรก ต้นสอง น่าจะตายวะ นิดหน่อยแถวบ้านสวนนะคะมันไกล ไม่ได้ไกลมากหรอกแต่ว่าจะได้เวลาอาบน้ำแล้ว เดี๋ยวจะไปส่งบุตรชายแล้วค่ะนี่ค่ะสภาพตอนเช้าๆแล้วแห้งแล้วปลาก็ได้เหมือนว่านี่หน่อยแล้วก็มีเด็กชายน้อยคนนั้น เด็กชายน้อยของเราลงไป ตีฉินตีฉาบนะคะ ดูสิคะ เหมือนหมอกทางภาคเหนือ แต่ไม่ใช่หนาวขนาดนั้น นู่นบ้านสวนของเราค่ะบ้านสวนนะคะ เดี๋ยวว่าจะพาเดินไปฝั่งนู้นนี่ โอเคมีหมอกนะคะน้ำหมอกก็มีนะคะเย็นเหมือนหมอกทางภาคเหนือ แต่ไม่ใช่หนาวขนาดนั้น นู่นบ้านสวนของเราค่ะบ้านสวนนะคะ เดี๋ยวว่าจะพาเดินไปฝั่งนู้น แต่ไม่เหมือน วันที่เราถ่ายคลิปวันแรกลมเย็นหนาว ไม่ใช่ถ่ายคลิปวันแรกพูดผิด ช่วงนี้เป็นยังไงไม่รู้ พุถังก่อนนะคะ อาจจะเอาขันตักขึ้นมาเลย บายค่ะ เจอกันคลิปนี้พอแค่นี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุน ชมคลิปให้เรา สวัสดีค่ะขอบคุณจากใจจริงนะคะอยู่ เพราะว่าปลาก็คง งดอาหารค่ะก็คง เขาเรียกอะไรนะตอดกินเนาะ นิดๆหน่อยๆไลฟ์สดวันแรกนะคะคือวันเสาร์นะคะ อาจจะไม่ได้ดูวันเสาร์ โอเคเข้าบ้านกันดีกว่า บายค่ะเจอกันนะคะ คลิปหน้านกเสียงกา ปกติประมาณ6 โมงจะเจอนกนะ นกจะบินผ่า น่าจะพักอยู่ตรงนี้แหละ เลยตรงนี้ไปก็จะเป็นบ้านสวนของเรานะคะนี่ค่ะบ้านสวน คลิปนี้พอแค่นี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุน ชมคลิปให้เรา สวัสดีค่ะขอบคุณจากใจจริงนะคะน้ำก็จะเต็มสวยงาม เราก็ใส่ปูนขาวไปเรียบร้อยนะคะตามที่ ได้ ให้ท่านผู้ชม ได้ปุถังก่อนนะคะ อาจจะเอาขันตักขึ้นมาเลย บายค่ะ เจอกันคลิป ไลฟ์สดวันแรกนะคะคือวันเสาร์นะคะ อาจจะไม่ได้ดูวันเสาร์ โอเคเข้าบ้านกันดีกว่า พุถังก่อนนะคะ อาจจะเอาขันตักขึ้นมาเลย บายค่ะ เจอกันที่พุถังก่อนนะคะ อาจจะเอาขันตักขึ้นมาเลย บายค่ะ เจอกันที่อยู่ เพราะว่าปลาก็คง งดอาหารค่ะ ก็คง เขาเรียกอะไรนะตอดกินเนาะ นิดๆหน่อยๆ โอเคมีหมอกนะคะน้ำหมอกก็มีนะคะเย็น คลิปนี้พอแค่นี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุน ชมคลิปให้เรา สวัสดีค่ะขอบคุณจากใจจริงนะคะตื่นนอนเช้า มาเก็บคลิปยาวคลิปเช้านิดนึงอยากได้บรรยากาศ อันนี้หลังจากสูบน้ำใส่นะคะ ปุถังก่อนนะคะ อาจจะเอาขันตักขึ้นมาเลย บายค่ะ เจอกันที่ สวัสดียามเช้าค่ะ เรามาดูหมอกกันนะคะ ที่จริงมันคงไม่ใช่ สวัสดียามเช้าค่ะ เรามาดูหมอกกันนะคะ ที่จริงมันคงไม่ใช่ตื่นนอนเช้า มาเก็บคลิปยาวคลิปเช้านิดนึงอยากได้บรรยากาศ อันนี้หลังจากสูบน้ำใส่นะคะ บายค่ะเจอกันนะคะ คลิปหน้า แต่ไม่เหมือน วันที่เราถ่ายคลิปวันแรกลมเย็นหนาว ไม่ใช่ถ่ายคลิปวันแรกพูดผิด ช่วงนี้เป็นยังไงไม่รู้ โอเคมีหมอกนะคะน้ำหมอกก็มีนะคะเย็น บรรยากาศตอนเช้านะคะ บ้านเราเสียงไก่ขันเสียงนกเสียงกา ปกติประมาณ6 โมงจะเจอนกนะ นกจะบินผ่า น่าจะพักอยู่ตรงนี้แหละ เลยตรงนี้ไปก็จะเป็นบ้านสวนของเรานะคะนี่ค่ะบ้านสวน เลยตรงนี้ไปก็จะเป็นบ้านสวนของเรานะคะนี่ค่ะบ้านสวน ไลฟ์สดวันแรกนะคะคือวันเสาร์นะคะ อาจจะไม่ได้อยู่วันเสาร์ โอเคเข้าบ้านกันดีกว่า อัน อีกบ่อหนึ่งนะคะบ่อที่บ้านอีกบ่อหนึ่ง เราจะไม่เดินไปแถว อัน อีกบ่อหนึ่งนะคะบ่อที่บ้านอีกบ่อหนึ่ง เราจะไม่เดินไปแถวดู แหนแดงเรายังอยู่ไหมเมื่อวานเอาแหนแดงให้ปลานะคะก็ยังเหมือนหมอกทางผักนะ <laughs> ก็ไม่ใช่หนาวขนาดนั้น นู่นบ้านสวนของเราค่ะบ้านสวนนะคะ แต่ว่าจะพาเดินไปฝั่งนู้น <laughs> มันไม่ได้โดนน้ำค่ะ ใช่อะไรนะคะไม่ได้โดนน้ำอ้าวสภาพของบ่อนะคะทีนี้นี่ แห้งแล้ว มันไม่ได้โดนน้ำค่ะ ใช่อะไรนะคะไม่ได้โดนน้ำอ้าวสภาพของบ่อนะคะ ทีนี้นี่ แห้งแล้วบรรยากาศตอนเช้านะคะ บ้านเราเสียงไก่ขัน เสียงนกเหมือนหมอกทางผักนะ แต่ไม่